โอ้ยถึงแล้วเดินมาแป๊บเดียวเองแต่ว่ามีเป็นแบบน้ำตกเฉย เอาจริงปะไม่เหมือนหมีเลยอะมีหลายตัวมากทุกคนดูตรงนู้นก็มีโอ้ยถึงแล้วเดินมาแป๊บเดียวเองแต่ว่าอันนี้เป็นแบบน้ำตกชั้นแรก อากาศเย็นเลยอะทุกคนข้างบนมันก็จะแบบมีความขุ่นๆหน่อยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปข้างบนน้ำมันจะใสขึ้นไหมไม่ต้องบอกว่าชั้นข้างล่างมันจะชอบน้ำขุ่นกว่าชั้นข้างบนชั้นตกคือไหลแรงมากแต่ว่าไม่มีที่กั้นเลยทุกคนมีแค่เชือกเส้นบางๆเองใครที่มากับเด็กคือดูแลดีเลย ถึงแล้วนี่ก็คือมุมน้ำตกตาดกวางสีนะคะ ดูดิเห็นป่ะคนเขาจะชอบมาถ่ายรูปกันตรงสะพาน คนแบบแปลกๆสุดๆ This is the final round. Come on, come on. I got this. That was tight.
กางแขนนีเวีย Black and White ไม่ตีค่าปกป้องคูณ5มั่นใจทุกยก จะเต้นเหงื่อออกแค่ไหนก็มั่นใจ
ถือว่าก็สวยนะเออแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้ยากลำโน อันนี้คือเราเช่าคุณลุง1วันนะคะ ก็คือไปกลับเนี่ยประมาณ 1,000 บาท จริงๆใครจะเรียกเป็นแท็กซี่ไอ้กระปอที่เรานั่งเมื่อวานก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่ามันร้อน แล้วก็เมื่อกี้เฟนอะลง Uber แต่เขาบอกว่าจริงๆอะสามารถเรียกแอป ชื่อว่า ตกที่เรา save มาคือมันสวยมากแต่ว่าอันนี้แปลกๆใช่ช่วงนี้น้ำมันไม่ค่อยสวยเลยจริงๆเป็นเห็นเขามาช่วงแบบปลายปีอะน้ำมันใสดีแล้วตอนนี้เรากลับโรงแรมมาแล้วก็มาเปลี่ยนชุดต่างๆนะคะเพราะกำลังจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินส้มตำป้าติ๋วที่แบบดังมาก แล้วตอนนี้เราก็กำลังเรียกรถใน InDrive ที่มีคนไปโอ้น่ารักมากเขามารับคนเนี้ย5 บาทเลยเขาไม่ คืองงเขาบางอันก็คือ7 บาท8 บาทเออเป็น8 บาทไม่แปลกที่เขาเอ้ย ไม่ที่ตรงนี้เหรอ นี่คือตำแตงนะคะชิมดิเป็นไง เดี๋ยวสั่งหนังเผ็ดมากเผ็ดมาก มากมันมีความเส้นใสๆเส้นแบบนี้อร่อยเส้นสดปะไม่รู้อ่ะมือนี้โดนไป50,000เย็นๆเพื่อนแต่เอาหวาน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 จริง ใส่นิดหน่อยเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยหวานน้อยก็อร่อย เป็นชงแบบโบราณอร่อยนะหวานน้อยสั่งหวานน้อยแล้วกันนะ ลุยเลยหน้ากากแอคชั่นลุย ลุยเลย ใครจะไปยอมกันเล่า หน้ากากแอคชั่นสู้เขา เฮ้ยช็อกกะบี
เบาเบา หนวกหูน่ะอย่ามายุ่งสิ
ไงนะโดนเล่นงานอีกแล้วเหรอ
ทำอะไรนะเดี๋ยวเถอะเอามานี่เลย
โดนเล่นงานอีกแล้วเหรอ
หนวกหูน่ะ เด็กน้อยไปดูดนมอยู่ทางนู้นเลยไปไปไป
ต่างๆด้วยตัวคนเดียว หมายความว่าวันนี้แม่จะต้องอาบน้ำให้ชินจังกับฮิมาวาริคน